สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับฮอตเวอร์ อิงฟ้าวราหะ ค่าตัวล่าสุดต่อชั่วโมง แซงหน้าซุปตาร์ไปแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่สุดฮอตในพศนี้จริงๆครับสำหรับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งล่าสุดนั้นกลับมากระหึ่มอีกครั้งกับเรทค่าตัวอิงฟ้าที่ตกอยู่ในราคา เจ็ดแสน บาทต่อชั่วโมง เรียกว่าพุ่งทะยานแซงหน้าคู่รักซุปตาร์คนดังอย่างณเดชน์ คุกิมิยะที่มีค่าตัว สามแสนห้าหมื่น บาทต่องาน และญาญ่าอุรัสนีที่ได้ สามแสน บาทต่องาน ทั้งนี้เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ณวัฒน์ อิสรไกรศีล บอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ได้ออกมาพูดถึงค่าตัวของอิงฟ้าโดยระบุว่าถ้าเป็นไลฟ์สดคิดเป็นชั่วโมง คือเกินได้ สิบห้า นาที คือพูดตรงๆว่าตอนนี้คิด เจ็ดแสน บาทตามมาตรฐาน ถ้าเราคิด ห้าแสน บาทเหมือนเดิม ก็จะมีมาทุกวัน และพอมีมาทุกวัน อาการน้องก็เป็นอย่างที่เห็นจะไม่ได้พักเลย ที่เราขึ้นราคาไม่ใช่ว่าดังมากนะ มันจะทำให้น้องได้พักบ้าง เพราะตอนนี้ยังมีส่วนของงานพรีเซนเตอร์อีก ก็แทบจะหยุดรับไว้ก่อน เพราะยังใช้หนี้งานพรีเซนเตอร์เก่าไม่หมดเลย และบางตัวก็ยังไม่ได้ถ่ายโฆษณาด้วยซ้ำ ส่วนที่มองว่าเป็นนางงามทำไมต้องอัพราคาค่าตัว ดาราเขาเรทสูงกว่านี้นะ เพราะว่าดารามีหลายคน ถ้าไม่ได้คนนี้ก็เอาคนนั้น แต่ว่าอิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์มีคนเดียว ก็เลยกลายเป็นจุดที่แตกต่าง และก็เลยบอกว่าคุณภาพของน้องด้วยที่เป็นตัวชูโรงทำให้ทุกคนอยากได้น้องไปร่วมงาน คือร้องเพลงได้ acting ได้ พูดได้ โดยไม่ต้องไปสอนว่าจะต้องทำอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม และน้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ใครคนก็ชอบ จะรักโดยไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร และนี่คือจุดขายที่ทำให้น้องแตกต่างจากคนอื่น ขอขอบคุณข่าวจาก ที News ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ